君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。
ครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ วัดหนองหลวงนะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ ตามข้อมูลนะฮะ ก็การศึกษาครับเราก็ศึกษากายภาพนะครับ ในเรื่องของพระหล่อโบราณนะครับ พระหล่อโบราณนะครับ วัดหนองหลวงเนี่ยนะครับ ในการหล่อเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นผิวตกทรายนะครับ เพราะว่าน่าจะสันนิษฐานในเรื่องก็เชิงช่างนะครับ ในการหล่ออาจจะทาน้ำมูลงัวไม่ค่อยดีนะครับทำพิมพ์ไม่ค่อยดีนะครับ หรือตุนโลหะไม่ ไม่ได้ที่อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขาว่ามานะครับ แต่เราหา